ราชวงศ์จักรีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ นายทองดี บุตรชายคนโตของพระยาราชนกูลทองคำผู้นี้เกิดที่บ้านสแกกรัง แขวงเมืองอุทัยธานี ได้ติดตามบิดามารดาเข้ามาอยู่กรุงศรีอยุธยา เมื่อเจริญวัย บิดาจึงนำตัวเข้ารับราชการ อยู่ด้วยที่กรมมหาดไทย โดยช่วยงานตน ในแผ่นดินของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ พ.ศ. สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันสามร้อยสิบ นายทองดีได้รับราชการ จนได้ตำแหน่งเป็นหลวงพิจิตรอักษร ในเสมียนตรากรมมหาดไทย ครั้นอายุได้ยี่สิบปี หลวงพินิจอักษร จึงอุปสมบทเป็นพระภิกษุ เมื่อลาสิกขาแล้ว พระยาราชนกูลทองคำ จึงได้สู่ขอดาวเรือง บางแห่งว่าชื่อหยก หลานสาวของพระยาอภัยราชา สมุหนายก ว่าราชการแผ่นดินในกรุงศรีอยุธยา ได้แต่งงานอยู่กินตามประเพณี ต่อมาหลวงพิจิตรอักษรทองดี ได้รับแต่งตั้งเป็นพระอักษรสุนทรศาสตร์ เสมียนตรากรมมหาดไทย มีหน้าที่ร่างพระราชสารตราต่างๆของพระมหากษัตริย์ และรักษาพระราชลัญจกร อันเป็นตราสารประจำแผ่นดิน เจ้าคุณพระอักษรสุนทรศาสตร์ทองดี และคุณนายดาวเรือง ได้ตั้งบ้านเรือนอยู่ภายในกำแพง ตรงกันข้ามกับป้อมเพชรด้านหลัง ปรากฏว่าได้เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไป เมื่อมีฐานะดีขึ้น จึงได้ถวายที่ดินสร้างวัดชื่อวัดทอง ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็น วัดสุวรรณดาราม ไว้ใกล้ๆบ้าน และถือเป็นวัดประจำตระกูล ตามคติโบราณที่นิยมสร้างวัดให้ลูกหลานวิ่งเล่น และใช้ทำบุญในหมู่ญาติที่รวมตัวกันเป็นชุมชนใหญ่ คุณนายดาวเรือง ภรรยาของพระอักษรสุนทรศาสตร์ ทองดี มีบุตรคนแรกเป็นหญิง ชื่อสา คนที่สองเป็นชาย ชื่อราม และบุตรคนที่สามเป็นหญิง ชื่อแก้ว เมื่อพ.ศ. สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า คุณนายดาวเรืองได้ตั้งครรภ์บุตรคนที่สี่ พอครรภ์แก่จวนใกล้คลอด พระภิกษุเจ้าฟ้านเรนทร์ กรมขุนสุเรนพิทักษ์ พระราชโอรสของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ ซึ่งเสด็จออกผนวชนั้นได้เสด็จมาเยี่ยม และได้ทำน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ให้ เพื่อนางจะได้คลอดบุตรง่าย ครั้งนั้นเดือนสี่แรมห้าค่ำ ปีมะโรง ตรงกับวันพุธที่ยี่สิบมีนาคม พ.ศ. สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า คุณนายดาวเรือง ได้คลอดบุตรเป็นชาย ครั้งนั้นพระภิกษุเจ้าฟ้านเรนทร์ กรมขุนสุเรนพิทักษ์ ทรงฉีกสายสบงผูกคอเด็กให้เป็นมงคล บุตรชายคนที่สี่นี้ พระอักษรสุนทรศาสตร์ตั้งชื่อว่า ทองด้วง เมื่อทองด้วงอายุได้ห้าขวบ ก็ชอบวิ่งเล่นตามประสาเด็กผู้ชาย ครั้งหนึ่ง เด็กชายทองด้วง ได้วิ่งถลาเข้าไปในกองไฟที่ลุกโชน โดยที่คุณนายดาวเรืองไม่ทันเห็น สาและแก้ว พี่สาวทั้งสองคนเห็นเข้า จึงช่วยกันดึงร่างเด็กชายทองด้วงออกมาจากกองไฟ ปรากฏว่าเนื้อตัวเด็กชายทองด้วงไม่เป็นอันตรายแต่อย่างใด นับเป็นสิ่งอัศจรรย์ ในบุญญาธิการที่เกิดขึ้นในสมัยยังเป็นเด็ก ต่อมาเมื่อเดือนสิบเอ็ด ขึ้นหนึ่งค่ำปีกุล ตรงกับวันพฤหัสบดีที่แปดกันยายน ปีพ.ศ. สองพันสองร้อยแปดสิบหก เวลาสองยามเศษ คุณนายดาวเรืองได้คลอดบุตรคนที่ห้า เป็นชาย ชื่อบุญมา หลังจากนั้นไม่นาน คุณนายดาวเรืองได้ถึงแก่กรรม จึงทำให้พระอักษรสุนทรสาร โศกเศร้าอย่างมาก เนื่องด้วยเจ้าคุณพระ มีบุตรธิดาที่อายุอย่างน้อยหลายคน จึงต้องการผู้เลี้ยงดูบุตรชายหญิง ทำให้ตกลงใจ เพื่อสู่ขอน้องสาวของคุณนายดาวเรือง มาแต่งงานเป็นแม่นา เพื่อดูแลครอบครัวต่อไป ต่อมาเจ้าคุณพระ ก็มีบุตรด้วยกันกับนาง หนึ่งคน เป็นหญิงชื่อกุ คือเจ้าฟ้ากรมหลวงนรินทรเทวี หรือเจ้าครอกวัดโพ เด็กชายทองด้วง เมื่ออายุได้สิบสามปี เจ้าคุณพระ และคุณแม่นา ก็ได้จัดให้มีพิธีโกนจุก พร้อมกับนิมนต์พระภิกษุเจ้าฟ้านเรนทร์ กรมขุนสุเรนพิทักษ์ เสด็จมาทำพิธีโกนจุกและรดน้ำ ครั้นนายทองด้วง มีอายุพอที่จะรับราชการได้แล้ว พระอักษรสุนทรศาสตร์ ทองดี ได้นำตัวเข้าถวายเป็นมหาดเล็ก ในเจ้าฟ้าอุทุมพร กรมขุนพรพินิจ ส่วนบุตรชายคนที่สองชื่อบุญมา ได้รับราชการเป็นทหาร ในปีพ.ศ. สองพันสองร้อยเก้าสิบสาม ต่อมาพ.ศ. สองพันสามร้อยหนึ่ง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเสด็จสวรรคต และได้มอบราชสมบัติให้แก่เจ้าฟ้าอุทุมพร กรมขุนพรพินิจ ขึ้นครองราชสมบัติเป็นกษัตริย์ สมเด็จเจ้าฟ้าอุทุมพร ครองราชย์มาได้สองเดือน ก็มีเหตุทำให้พระองค์ ต้องเวนคืนราชสมบัตินั้นให้แก่เจ้าฟ้าเอกทัต กรมอนุรักษ์มนตรี พระอนุชา ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ต่อมา ทรงมีพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสุริยามรินทร์ หรือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเอกทัต ในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสอง นายทองด้วง มีอายุได้ยี่สิบสองปี พระอักษรสุนทรศาสตร์ทองดี บิดาจึงได้จัดพิธีบวชให้ตามประเพณี โดยจำพรรษาอยู่ที่วัดมหาทลาย อยู่ร่วมกับพระภิกษุศิลป์ คือสมเด็จพระเจ้าตากสิน ระหว่างที่อุปสมบทนั้น สินแสหมอดู ได้ทำนายพระภิกษุทั้งสองไว้ว่า จะได้เป็นกษัตริย์ ดังพระนิพนธ์ในเรื่องสามกรุง ของพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยากรว่า ท่านเป็นบุรุษต้องตามรัก ล้วนแหล บุญเด่นเห็นประจักษ์ เจิดล่า จักสู่กระผูศักดิ์ สุรกษัตริย์ สืบสุภวงศ์ตรงล่า สฤษดิ์เลี้ยง เวียงสยาม ครั้นพระภิกษุทองด้วงลาสิกขาแล้ว พระอักษรสุนทรศาสตร์ทองดี ได้ไปสู่ขอนาค บุตรีของเศรษฐีทอง และนางสั้น ชาวบ้านอัมพวา แขวงบางช้างเมืองราชบุรี มาแต่งงานกับนายทองด้วง ส่วนนายบุญมา พออายุได้สิบหกปี ก็เข้ารับราชการเป็นมหาดเล็ก ในเจ้าฟ้าเอกทัต กรมขุนอนุรักษ์มนตรี ต่อมานายบุญมา ก็ได้รับแต่งตั้งเป็นนายสุดจินดา มหาดเล็กหุ้มแพรเมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยหก ต่อมานายทองด้วง ได้ย้ายไปรับราชการอยู่ที่เมืองราชบุรี ตั้งแต่ปีพศสองพันสามร้อยสาม ภายหลังได้รับแต่งตั้งให้เป็นหลวงยกระบัด เจ้าเมืองราชบุรี จึงได้ย้ายไปตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บ้านอัมพวา แขวงบางช้าง อันเป็นบ้านต้นตระกูลของคุณนาคภรรยา นายศิลป์ ผู้เป็นสหายเมื่อครั้งบวช ได้รับราชการมาจนถึงตำแหน่งเป็นพระยาตากสิน เจ้าเมืองตาก ภายหลังได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระยาวชิรปราการ สิน เจ้าเมืองกำแพงเพชร เมื่อปีพศสองพันสามร้อยแปด จึงได้เดินทางมารับตำแหน่งในกรุงศรีอยุธยา ประจวบกับเป็นเวลาที่มีข่าวว่า พม่ายกทัพเข้ามาทำศึกสงคราม ทำให้พระยาตากสิน ถูกขอตัวให้อยู่ช่วยราชการทัพ ที่กรุงศรีอยุธยาก่อน โดยแต่งตั้งให้เป็นนายกองทัพเรือ ตั้งรับศึกพม่าที่ยกมาตีกรุงศรีอยุธยา พระยาตากสิน ได้สู้รบเป็นสามารถ แต่เนื่องจากสมเด็จพระเจ้าเอกทัต ไม่สนใจในการทำศึกสงคราม มีแต่ความอ่อนแอ ไม่คิดทำการสู้รบกับข้าศึก จึงเป็นเหตุหนึ่ง ที่ทำให้เหล่าทหารหาญต่างท้อแท้หมดกำลังใจ ในที่สุด เมื่อวันเสาร์ที่สามมกราคม พศสองพันสามร้อยสิบ พระยาตาก หรือพระยาวชิรปราการสิน จึงได้ตัดสินใจนำกำลังจำนวนมาก ใช้คำพูดเรียกว่าห้าร้อย หมายถึงจำนวนมาก นับไม่ได้ มุ่งออกจากค่ายวัดพิชัย ตีฝ่าด่านพม่าไปทางตะวันออก ผ่านบ้านหันตรา บ้านข้าวหันตรา บ้านข้าวเม่า โดยมุ่งหน้าไปทางหัวเมืองชายทะเลตะวันออก เพื่อไปตั้งมั่น และรวบรวมกำลังอยู่ที่หัวเมืองด้านนอก เมื่อเสียกรุงศรีอยุธยา ในวันที่เจ็ดเมษายน พศสองพันสามร้อยสิบ เวลา สิบหกนาฬิกา ขึ้นเก้าค่ำเดือนห้า ปีกุล นพศก ทำให้พม่า บุกเข้ากรุงศรีอยุธยา และเผาบ้านเรือนจนพินาศสิ้น ซึ่งแต่เดิม ก็ปล้นสะดมกันอยู่แล้ว ผู้คนระส่ำระสายต้องทิ้งกรุง พากันหนีเอาตัวรอด หลบเข้าไปอาศัยอยู่ตามเมืองต่างๆในครั้งนั้น พระอักษรสุนทรศาสตร์ทองดี และภรรยาชื่อมา พร้อมด้วยบุตรชายที่เกิดจากคุณมาชื่อลา ได้พากันอพยพหนีขึ้นไปอยู่กับเจ้าพระยาพิษณุโลกเรือง ซึ่งสนิทสนมกัน ประกอบกับเมืองพิษณุโลก เป็นบ้านของคุณมาภรรยาด้วย นายสุจินดาบุญมา บุตรชายคนที่สอง ได้หลบออกมาจากกรุงพร้อมกับ เพื่อนร่วมใจอีกสองคน เล็ดลอดลงเรือโกลน พร้อมด้วยของกระแต อันเป็นสมบัติของเจ้าคุณปู่ คือพญาราชนกูล ล่องมาตามลำน้ำ หลบหลีก วางกลอุบายหลอกลวงโดยคว่ำเรือล่องตามน้ำ และเมื่อกู้เรือแล้วพบว่า ของกระแตนั้น ก็ยังผูกติดเรืออยู่ไม่จมน้ำหายไป จึงได้เก็บรักษาเป็นสมบัติของตระกูลต่อมา นายสุจินดาบุญมา ได้ล่องเรือลงไปทางใต้ และตามหาหลวงยกระบัด พี่ชายซึ่งอยู่ที่เมืองราชบุรีจนพบ ขณะนั้นหลวงยกระบัดทองด้วง ได้พาครอบครัวหลบหนีพม่าไปอยู่ในป่า นายสุจินดาบุญมา น้องชายได้ชักชวนพี่ชาย ให้ไปรับราชการอยู่กับพญาวชิรปราการศิลป์เจ้าเมืองตาก ที่ช่วยราชการกองทัพ ป้องกันพระนคร และได้นำกำลังหลบหนีออกมารวบรวมไพร่พล เพื่อกอบกู้อิสรภาพ ซึ่งมีข่าวว่า ได้ไปตั้งมั่นอยู่ที่เมืองระยอง แต่เนื่องจากคุณนาค ภรรยาของหลวงยกระบัดทองด้วง ขณะนั้นกำลังตั้งครรภ์ จึงได้ฝากพระธรรมรงค์สามวง และดาบทองคำเล่มหนึ่ง ไปมอบให้พระยาวชิรปราการศิลป์แทนตัว พร้อมกับแนะนำให้นายสุจินดาบุญมาน้องชาย ไปรับนางนกเอี้ยง มารดาของพระยาวชิรปราการศิลป์จากบ้านแหลมเมืองเพชรบุรีให้ไปด้วยพร้อมกัน เพื่อจะได้ไปอยู่กับพระยาวชิรปราการศิลป์ ผู้เป็นบุตรให้หายห่วงใย ส่วนตนนั้น เมื่อสิ้นภาระแล้ว ก็จะติดตามไปสมทบด้วยภายหลัง ขอให้คุณนาคภรรยาคลอดบุตรเสียก่อน มีความปรากฏในพงศาวดารว่า ส่วนสุดจินดา มหาดเล็กนั้นหนีออกไปพำนักอยู่ณเมืองชลบุรี ครั้นเมื่อรู้ข่าวว่า เจ้าตากได้ออกไปตั้งอยู่ณเมืองจันทบุรี จึงพาพรรคพวกบ่าวไพร่ เดินบกออกไปพึ่งด้วยเจ้าตาก เจ้าตากก็รับไปชุบเลี้ยง ตั้งเป็นพระมหามนตรี เพราะรู้จักคุ้นเคยกันมาตั้งแต่ก่อนกรุงยังไม่เสียนั้น ขณะนั้นเจ้าเมืองอื่นๆจึงถือโอกาสตั้งตนเป็นใหญ่ ในยามที่บ้านเมืองระส่ำระสาย สำหรับพระยาวชิรปราการศิลป์ ได้พยายามรวบรวมกำลังจากทหารที่หนีออกจากกรุงศรีอยุธยา และทำการปราบปรามพม่า และบรรดาก๊กต่างๆไว้เป็นพวก ในที่สุดพระยาวชิรปราการศิลป์หรือพระยาตาก ได้สถาปนาขึ้นเป็นกษัตริย์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พ.ศ. สองพันสามร้อยสิบเอ็ด ทรงพระนามว่า สมเด็จพระบรมราชาที่สี่ หรือเรียกกันทั่วไปว่า สมเด็จพระเจ้าตากสิน สิ่งแรกที่ต้องทำ ก็คือสร้างพระนครให้มั่นคงก่อน โดยใช้เมืองธนบุรีศรีสมุทร เมืองด่านขนอนบางกอกเป็นราชธานี เพื่อรวบรวมกำลัง และปราบชุมนุมต่างๆให้เป็นปึกแผ่นต่อไป ในครั้งนั้น พระมหามนตรีบุญมา เจ้ากรมพระตำรวจในขวา ถือศักดินาสองพันไร่ ได้ทูลขอสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อออกไปรับหลวงยกระบัดทองด้วง เจ้าเมืองราชบุรี ผู้เป็นพี่ชายมารับราชการอยู่ด้วย หลวงยกระบัดทองด้วง ได้เข้ามารับราชการ และได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระราชวรินทร์ กรมพระตำรวจนอกขวา ถือศักดินา หนึ่งพันหกร้อย ไร่ พี่น้องทั้งสองท่านนี้ ได้รับราชการทำความดีความชอบ ในการสงครามมากมาย จนได้รับการแต่งตั้งตำแหน่งสูงขึ้นดังนี้ พระมหามนตรีบุญมา เป็นพระอนุชิตราชา จางวางพระตำรวจฝ่ายขวา ส่วนพระราชวรินทร์ทองด้วง เป็นพระยาอภัยรณฤทธิ์ จางวางพระตำรวจฝ่ายนอกขวา พร้อมกับได้รับพระราชทานบ้านที่ดิน อยู่บริเวณใต้วัดบางหว้า คือวัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพ สมเด็จพระเจ้าตากสิน ได้ทรงยกทัพขึ้นไปตีเมืองพิษณุโลกทั้งทางบกและทางเรือ ในครั้งนั้น เจ้าพระยาพิษณุโลกเรือง เจ้าเมืองพิษณุโลก ได้สั่งให้หลวงโกษาฝัง คุมกองทัพบกและกองทัพเรือมาตั้งรับ ที่ตำบลเกยชัย แขวงเมืองนครสวรรค์ ได้ทำการรบพุ่งกันเป็นสามารถ และยิงปืนต้องพระชงข้างซ้าย จนสมเด็จพระเจ้าตากสินต้องสั่งให้ถอยทัพกลับกรุงธนบุรี เจ้าเมืองพิษณุโลกเรือง จึงได้ใจกำเริบ ถือว่าตนมีบุญญาธิการ สามารถเอาชนะสมเด็จพระเจ้าตากสินได้ จึงตั้งตนเป็นกษัตริย์ และแต่งตั้งพระอักษรสุนทรศาสตร์ทองดี ซึ่งถือว่าเป็นเจ้านายผู้ใหญ่ ที่หลบหนีพม่าขึ้นไปอยู่ที่เมืองพิษณุโลก เป็นเจ้าพระยาจักรีศรีองครักษ์สมุหนายกเสนาบดี ส่วนเจ้าพระยาพิษณุโลกเรืองนั้น ได้สถาปนาตนเองเป็นกษัตริย์ครั้นจัดพิธีบรมราชาภิเษกได้เพียงเจ็ดวัน ก็ถึงแก่กรรมด้วยโรคฝีละลอกในคอ พระอินทรชากรน้องชาย จึงปกครองเมืองพิษณุโลกแทนพี่ชาย แต่ไม่ได้สถาปนาเป็นกษัตริย์ พระอักษรสุนทรศาสตร์ทองดี หลังจากได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าพระยาจักรีศรีองครักษ์ สมุหนายกเสนาบดีแล้ว ต่อมาเจ้าพระยาจักรี ได้ถึงแก่อสัญกรรม ในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบเอ็ด คุณนายมาภรรยาน้อยและนายลา บุตรชาย พร้อมด้วยนายขวัญ ต่อมา ได้เป็นนายชำนาญกระบวน นายเวรกรมมหาดไทย นายยิ้ม นายแย้ม ได้ช่วยกันจัดการเรื่องศพ และนำพระอัฐิของเจ้าพระยาจักรี ลงมาหาพระยาอภัยรณฤทธิ์ทองด้วง ที่ตำบลเกยชัย แขวงเมืองนครสวรรค์ พระอัฐิของเจ้าพระยาจักรีศรีองครักษ์ทองดีนั้น ได้แบ่งออกเป็นสองส่วนคือ ส่วนหนึ่งเป็นของพระยาอภัยรณฤทธิ์ทองด้วง และอีกส่วนหนึ่ง เป็นของพระอนุชิตราชาบุญมา บุตรชายทั้งสองคน แล้วต่างก็ร่วมกันรับคุณนายบุญมา นายลาและพรรคพวก ไว้ในอุปการะของตน ในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบสอง พระเจ้าฝาง เรือง ได้ยกกองทัพล้อมเมืองพิษณุโลก สามวันสามคืน ก็สามารถตีและยึดครองเมืองพิษณุโลกได้ จึงทำให้ชาวเมืองพิษณุโลก ชาวเมืองพิจิตร พากันอพยพครอบครัวลงมา พึ่งพระบรมโพธิสมภารของสมเด็จพระเจ้าตากสินเป็นอันมาก ในที่สุด สมเด็จพระเจ้าตากสิน ก็สามารถปราบปรามก๊กของพระเจ้าฝางลงได้ เมื่อปราบปรามก๊กต่างๆสำเร็จ และจัดแจงบ้านเมืองให้สงบเรียบร้อย ประเทศสยาม ก็สามารถรวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่นดำรงความเป็นเอกราชได้ พระอนุชิตราชาบุญมา จึงได้รับการแต่งตั้งเป็นพระยายมราช และเจ้าพระยาสุรศรีพิษณุวาธิราช ผู้สำเร็จราชการเมืองพิษณุโลกตามลำดับ ส่วนพระยาอภัยรณฤทธิ์ ทองด้วง ได้รับแต่งตั้งเป็นพระยายมราช เจ้าพระยาจักรีสมุหพระกลาโหม และสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก แม่ทัพ ตามลำดับ บุคคลทั้งสองพี่น้องนี้ ได้รับราชการอยู่กับสมเด็จพระเจ้าตากสิน จนกรุงธนบุรี ได้เกิดเหตุระส่ำระสาย มีการจลาจลตอนปลายรัชกาล โดยพระยาสัน จากเมืองสันที่นำกำลังเข้ามาช่วยรักษาพระนครนั้น ได้เข้ายึดอำนาจไว้ ครั้งนั้น มีขุนสรวิชิตหน ในด่านเมืองอุทัยธานี ซึ่งนำกำลังทหารด่านมาช่วยกรุงธนบุรี ได้นำความทางกรุงธนบุรีขึ้นไปรายงาน สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกทองด้วง ซึ่งเป็นแม่ทัพไปปราบเขมรอยู่ให้รู้เรื่องและเชิญกลับ ขุนสรวิชิต ก็ได้นำทหารด่านเมืองอุทัยธานี ออกไปรับกองทัพของสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกทองด้วงณทุ่งแสนแสบ เขตบางกะปิ แล้วนำกองทัพเข้ากรุง โดยตั้งทัพที่วัดสระเกตหนึ่งคืน ครั้นรุ่งเช้า วันเสาร์ที่หกเมษายน พ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ตรงกับแรมเก้าค่ำเดือนห้า เวลาสองโมงเศษ สมเด็จพระเจ้ามหา สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกทองด้วง ได้จัดกระบวนกองทัพ เดินตรงมานั่งเรือพระที่นั่งข้ามไปยังกรุงธนบุรี เมื่อปราบปรามจราจรเสร็จแล้ว ต่อมาก็ได้ทำการชำระความบ้านเมือง ซึ่งมีปรากฏในพงศาวดารว่า มุขมนตรีทั้งหลาย พร้อมกับการกราบทูลว่าพระเจ้าแผ่นดินทุจริตธรรมเสียชนี้ ก็เห็นว่า เป็นเสี้ยนหนามหลังต่ออันใหญ่อยู่ ในแผ่นดิน จะละไว้ไม่ได้ ควรจะให้สำเร็จโทษเสีย จึงรับสั่งให้มีการกระทู้ถาม เจ้าตาก เจ้าแผ่นดินผู้ทุจริตว่า ตัวเป็นเจ้าแผ่นดิน ใช้เราไปกระทำการสงครามได้ความลำบาก กินเหงื่อต่างน้ำ เราอุตส่าห์ทำศึกไม่ได้อะไรต่อชีวิต คิดแต่จะทำนุบำรุงแผ่นดินให้สิ้นเสี้ยนหนาม จะได้สมณพราหมณาจารย์ และไพร่ฟ้าประชากรให้อยู่เย็นเป็นสุขสิ้นด้วยกัน ก็เหตุไฉน อยู่ภายหลัง ตัวจึงเอาบุตรภรรยาเรา มาจองจำโทษ และโบยตีพระภิกษุ และลงโทษแก่ข้าราชการอาณาประชาราษฎร์ เร่งเอาทรัพย์สินโดยพลการ ด้วยหาความผิดมิได้ กระทำให้แผ่นดินเดือดร้อนทุกเส้นหญ้า ทั้งพระพุทธศาสนาก็เสื่อมทรุดเศร้าหมอง ดุจเมืองมิจฉาทิฏฐิชนี้ โทษตัวมีประการใด จงให้การไปให้แจ้ง และเจ้าตากสินก็รับผิดทั้งสิ้น ทุกประการ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ขึ้นสิบค่ำ เดือนหก ปีขาน จึงได้ทำพิธีตั้งเสาหลักเมือง ที่กรุงเทพมหานคร ต่อมาวันจันทร์ที่ สิบ มิถุนายน พ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เดือนแปดขึ้นหนึ่งค่ำ สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ทองด้วง ได้ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์ ทรงพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระบรมราชาธิราช รามาธิบดี และได้สถาปนาราชวงศ์ขึ้นเป็นราชตระกูล กล่าวคือ ได้สถาปนาพระอัฐิของพระอักษรสุนทรศาสตร์ ผู้เป็นพระบิดา ที่ถึงแก่อสัญกรรมณเมืองพิษณุโลกนั้น เป็นสมเด็จพระชนกาธิบดี และนำมหาสังอุตราวัตรประจำตระกูล เข้าพิธีปราบดาภิเษกเป็นกษัตริย์ ประดิษฐานพระราชวงศ์ใหม่ โดยนำเอานามบรรดาศักดิ์ของ เจ้าพระยาจักรีศรีองครักษ์ มาตั้งเป็นราชวงศ์จักรี และได้สถาปนาราชวงศ์ มีสมเด็จพระพี่นางสองพระองค์ และพระเจ้าน้องยาเธออีกหนึ่งพระองค์ รวมเป็นสิบเก้าพระองค์